ไม่งงตอนนี้ยังไม่ต้องจำอุดรอีสานบุรพาเนี่ยมาให้ดูเฉยๆแต่ให้จำว่าทิศเนี่ยเราสามารถแบ่งได้มากกว่าสี่ทิศแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่คือทิศอะไรบ้าง ทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกและก็มีตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือ ใช่ไหม ทีนี้มีกี่ทิศแล้วที่เรารู้จัก แปดทิศแล้วนะอ่ะไปดูต่อ ยังไม่จบเท่านี้ อ่ะทีนี้มาเรื่องของประโยชน์ของแผนที่และ ประโยชน์ของแผนที่ แผนที่ทำให้เรารู้อะไรได้บ้าง แผนที่เนี่ยจะให้ข้อมูลหลักๆของเราเลยอยู่สามประเภทนะคะ มีอะไรบ้างสิ่งที่สิ่งที่แผนที่ให้รู้ไหม รู้ไหม แผนที่ให้อะไรบ้าง ที่ตั้งอะไรได้อีก อะไรได้อีก ทิศอะไรได้อีก ตอบถูกหมดเลยสองข้อเนี่ยอะไรอีกหนึ่งอย่าง ไม่อ่ะไปดูนะว่าข้อมูลหลักๆที่อยู่ในแผนที่มีอยู่สามอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือบอกอะไร ตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นผิวโลกถูกไหม อ้าวอย่างที่สองคือบอก ระยะทางระหว่างสิ่งต่างๆบอกไหม บอกแต่เมื่อกี้ตอบมาหรือเปล่าเปล่าเป็นข้อที่ขาดไปถูกไหม ใช่ไหมแต่ว่าถามว่าเก่งไหมที่ตอบได้เก่งมากนะคะเพราะรู้จักนำไปคิดและว่าเอ้ยแผนที่ถ้าเราไปใช้เนี่ยเขาจะบอกอะไรเราได้บ้างอ่ะต่อไปสิสุดท้ายสิ่งที่บอกก็คือบอก บอกทิศแผนที่จะบอกทิศทางว่าจากตรงจุดนี้ไปถึงจุดนี้อย่างเช่นจากโรงเรียนเรา ไปไหนดีถ้า วิ่งรถถ้าออกจากประตูโรงเรียนนะถ้าวิ่งรถไปทางเหนือเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเราจะไปทางใต้เราต้องเลี้ยวขวาแต่ถ้าเราไม่รู้จักทิศเราจะรู้ไหมว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ไม่รู้นะอ่ะไปดูต่อสิอ่ะวันนี้มาดูประโยชน์ทีนี้แหละต้องจดแล้ว จดแล้วสุดท้ายแล้ว ประโยชน์ของแผนที่ มีเจ็ดข้อไปไวนิดนึงได้ไหม อ่ะประโยชน์ของแผนที่นะคะหนึ่งเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม ได้ไหม ได้นะคะ เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรานำมาใช้ประโยชน์ในการศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ได้ไหมคะ ได้ จ้ามาดูใช้ในชีวิตประจำวันก่อนนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเราสามารถนำมาใช้ศึกษาเส้นทาง ใช่ไหมศึกษาเส้นทางในการเดินทางไปที่ต่างๆ เพื่อให้เราประหยัดเวลาด้วย ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย ใช่ไหม อ่าต่อไปข้อสองใช้ประโยชน์ในการศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ทำให้เรารู้อะไรได้บ้าง ทำให้เรารู้อะไรได้บ้าง อ่า ตั้งใจจดมากเลยใช่ไหม ทำให้เรารู้ลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศนะคะว่าในบริเวณนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ่ะเรียบร้อยยังข้อสอง ไปต่อเลยนะข้อสามเลยนะ ข้อสามใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว สี่นำไปเป็นข้อมูลในการสร้างสาธารณูปโภคใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ยังไงอะคะทราบไหม เช่นเราสามารถใช้ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้ไหม ได้เนาะแล้วทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีก ถ้าสมมุติว่าเราจะไปในที่เราไม่เคยไป ถ้าเราให้เราไปซื้อ จี พี เอส แพงไหม มีราคาแพงไหม แพงกว่าแผนที่ ถ้าเราลงทุนซื้อแผนที่ศึกษาข้อมูลในแผนที่ก่อน ก็จะเป็นการประหยัดใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดใช้ในการ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยหรือยัง อ่ะไปดูต่อเลยนะนำไปเป็นข้อมูลในการสร้างสาธารณูปโภครู้จักสาธารณูปโภคไหม รู้จักไหมคะอ่าเช่นการสร้างวางแผนที่จะสร้างถนน วางสายไฟวางท่อประปาเหล่านี้ใช่ไหมต้องใช้แผนที่ไหม ใช้ไหมใช้นะคะถ้าไม่ใช้จะรู้เรื่องไหมเนี่ย รู้ไหมไม่รู้นะคะอ่าต่อไปข้อที่ ไปต่อเลยนะ ทันไหม เออทันแล้วข้อที่ห้านำไปเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจ อ่าแล้วเกี่ยวอะไรกับการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย เกี่ยวอะไรคะ ก็คือจะทำให้เราทราบข้อมูลบริเวณนั้นๆว่ามีทรัพยากรอะไรที่สำคัญอยู่บ้างทรัพยากรอะไรที่ใกล้จะสูญหมดไปใช่ไหม อ่าอย่างเช่นภูเขาถ้าไปสำรวจตามภูเขามีแผนที่มาให้เราดูทางภาคเหนือเราก็เดินตามแผนที่ไปสำรวจทรัพยากรป่าไม้ดูว่าป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมก็สามารถนำมาปรับพัฒนาเศรษฐกิจได้นะคะอาจจะปลูกเพิ่มหรือมีการ ขายไม้ก็ได้ ต่อไปข้อที่ห้า ออกข้อที่หกใช้ประโยชน์ในกิจการทางทหารใช้ได้ยังไง เพื่อที่จะนำไปเป็นการใช้ในการวางแผนนะคะนำข้อมูลจากแผนที่เนี่ยไปวางแผนเพื่อ ดูทางยุทธศาสตร์ที่ตั้งต่างๆนะ อย่างเมื่อก่อนนี้ต้องดูไหม สมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาต้องดูไหม ดูเขาต้องดูรู้จักว่ามีที่ตั้งยังไงบ้างแต่ถามว่าสมัยก่อนมีแผนที่หรือยัง ก็จะมีแต่แผนที่บริเวณแคบๆไม่ได้กว้างมากนะคะก็ต้องดูว่าเอ๊ะบริเวณนี้อยู่ติดแม่น้ำก็ต้องหาที่ตั้งให้ดีนะคะดูว่าถ้าถอยจากตรงนี้ไปจะไปเจออะไรถ้าเดินหน้าไปจะไปเจออะไร นะสุดท้ายข้อที่เจ็ด ใช้ประโยชน์ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกี่ยวอะไรกัน เพื่อที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับตามชายแดนต้องใช้แผนที่ไหม ใช้ไหมใช้ต้องมีการแบ่งเขตนะคะของแต่ละพื้นที่ใช้สำหรับการปักเขตแดนด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เอ่อเกินเขตกันไป คุณครูมีภาพมาให้ดูหนึ่งภาพจะเป็นตัวอย่างของการใช้แผนที่นะคะบุคคลท่านนี้เนี่ยจะใช้แผนที่ในการพัฒนาต่างๆท่านจะมีแผนที่ติดมือไปด้วยเสมอใคร อ่าในหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราใช่ไหมจะมีการใช้แผนที่อยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะเพื่ออะไร อ่าพระองค์จะได้รู้ว่ารู้ทิศทางหนึ่งและรู้อะไรอีกรู้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมคะมีลักษณะที่ตั้งเป็นยังไงเป็นภูเขามีต้นไม้มากต้นไม้น้อยใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ต้องมีการสร้างเขื่อนวางแผนทำ เอ่อเก็บกักน้ำพระองค์ก็ต้องใช้แผนที่นั่นเองนะคะ เรียบร้อยยัง หมดเวลาแล้วนะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือประโยชน์ของแผนที่นะคะหลักๆเราทำให้เรารู้ข้อมูลต่างๆในพื้นที่นั้นๆใช่ไหม อ่า อ่าเรียบร้อยยัง เรียบร้อยหรือยังคะเดี๋ยววันนี้จะมีงานหนึ่งชิ้นให้ทำแต่เดี๋ยว ให้ดูแค่ว่าอะไรอยู่ทิศไหนทางไหนนั่นเองเดี๋ยวเรียนตอบได้นะคะเป็นใบงานให้ดูนะ เดี๋ยวไว้ พร้อมยังเรียบร้อยยังเรียบร้อยวันนี้ในเรื่องของประโยชน์ของแผนที่รู้หรือยังว่าแผนที่มีประโยชน์อะไรบ้าง รู้ยังทราบไหมคะ แผนที่มีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งทำอะไรได้บ้าง ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม ใช่บอกทิศทางเราได้ใช่ไหมคะอ่าส่งเสริมไปได้ถึงขนาดเรื่องของสาธารณูปโภคได้ไหม รู้จักสาธารณูปโภคไหมรู้จักนะสร้างถนนสร้าง สถานที่เก็บน้ำเดินสายไฟใช่ไหม อ่ามีอะไรอีกรู้จักอะไรอีก อ่าศึกษาข้อมูลในการทางภูมิศาสตร์ว่ามีลักษณะเป็นยังไงเป็นป่าไม้เป็นทะเลใช่ไหมคะพอรู้ภูมิศาสตร์เราจะรู้ว่ามีลักษณะภูมิอากาศเป็นยังไงด้วยจะได้ปรับตัวถูกให้เข้ากับสภาพนั้นๆนั่นเองยากไหมเรื่องของแผนที่ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะกลับไปทบทวนด้วยนะตั้งแต่ต้นจนถึงครั้งนี้เลยที่เรียนกันมาสัญลักษณ์ของแผนที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างใช้สีอะไรแทนบ้างได้ไหมกลับไปทบทวนได้ไหมคะอ่าจำได้แน่ๆคือสีฟ้าแทนแม่น้ำสีแดงแทนถนนสีเขียวแทน ป่าไม้นะคะอาจจะไปทบทวนเพิ่มเติมได้นะคะอ่านในหนังสือของเราด้วยก็ได้ยิ่งดีใหญ่เลยเนาะวันนี้มีใครสงสัยอะไรไหม ไม่มีถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วก็เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ